เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าบทเรียนแล้วนะครับ ในส่วนของ E - learning ที่เป็นบทเรียนที่ได้ทำไว้นะครับ จะมีทางด้านบนนะครับ ทางด้านบนนี้จะเป็นชื่อวิชานะครับ เป็นชื่อวิชานะครับว่าวิชาอะไร แล้วก็ต่อมาเนี้ยจะเป็นจุดลิงก์สำหรับการคลิกออกระบบนะครับ ทางด้านล่างนะครับ จะเป็นการนำทางของการทางเดินของโปรแกรมนะครับ เราคิดอะไรไม่ออกเลยไปไหนไม่ถูกเราก็มาคลิกทางด้านล่างนะครับ สามารถคลิกได้นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็คือวิชาเรียนของฉันก็คือรายวิชาที่นักศึกษาสามารถที่จะเข้าไปเรียนได้นะครับ ก็ไล่เป็นระดับไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงรายวิชาที่นักศึกษากำลังเรียนนะครับ ส่วนทางด้านบนนี้ จะเป็นลิงก์ไปยังเว็บไซต์ของวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี และก็ทางของประเทศอินโดนีเซียนะครับ เรามาดูทางด้านมุมบนขวานะครับ ตรงมุมบนขวาเนี่ย เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนคำสั่งต่างๆ ให้เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ว่าถ้าเราต้องการเป็นภาษาอังกฤษ เราก็คลิกที่ปุ่มลูกศรเลื่อนลงตรงนี้นะครับแต่ด้านล่างของปุ่มการออกระบบนะครับ ทางด้านซ้ายจะเป็นชุดของคำสั่งนะครับ การเดินทางของคำสั่ง การนำทางไปยังส่วนต่างๆของบทเรียนนะครับ navigation ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเรียนไปเรื่อยๆแล้ว เราอยากจะกลับมาส่วนของหน้าหลักนะครับ แล้วก็คลิกที่ My Home นะครับ ตรงส่วนบริเวณนี้ก็คือเป็นส่วนของรายวิชา นักศึกษาสามารถที่จะแก้ไขโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ ซึ่งสามารถที่จะแก้ไขรูปภาพนะครับ รูปภาพประจำตัวนะฮะแล้วก็รหัสผ่านได้จากเมนู My Profile นะครับ สามารถที่จะดูได้ตรงนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ในรายวิชาต่างๆก็จะมีอยู่มากมายหลายบทนะครับอย่างเช่นวิชานี้จะมีอยู่ทั้งหมดสิบสามบท ในสิบสามบทนี้ นักศึกษาสามารถที่จะเข้าไป เรียน โดยการเลือกคลิกที่บทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามหรือบทอื่นๆได้ตามต้องการนะครับ เราจะมาลอง ดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้างทางด้านขวาอีกนะครับทางด้านขวา ทางด้านขวาก็จะมีเป็น กระดานสนทนาให้นักศึกษาได้ ทำการเสวนาหรือพูดคุยกับครูผู้สอนหรือว่าพูดคุย ตอบคำถามตั้งกระทู้สำหรับถามปัญหาต่างๆในบทเรียนนี้ นะครับนักศึกษาก็สามารถที่จะเข้ามาตอบได้เอง นะครับ นะครับหรือว่าครูผู้สอนเห็นเข้าเขาจะมาตอบให้นะครับ แล้วเลื่อนลงมาอีกนิดนึงทางด้านมุมบนขวาก็จะเป็นข่าวต่างๆนะครับข่าวต่างๆของ รายวิชานี้ซึ่งจะประกอบด้วย มากมายหลายอย่างนะครับ ก็อย่างเช่นในตัวอย่างนี้จะเป็นการกำหนดส่ง ส่งการบ้านส่งงานต่างๆนะครับกำหนดการสอบ นะครับ การ นัดหมายเรื่องเรียนต่างๆ